สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงเนื้อหาในรายวิชาการใช้ภาษา SQL นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ใน อี พี ที่ ห้า นะครับ คือการตั้งค่า Default ในการแทรกข้อมูลนะครับ หรือการตั้งค่าเริ่มต้น ในการบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นค่า Default แบบที่เราแทรก ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลลงไปนะครับ ก็จะ แทรกค่า Default นี้เข้าไปนะครับ ตัวอย่างเช่น ผมไม่กรอกจังหวัดนะครับ แต่ค่า default ก็จะเข้าไปนะครับ เป็นจังหวัดที่ผมตั้งให้เป็นค่า default นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีฐานข้อมูลนะครับ ที่ชื่อ employee นะครับ ก็จะมี ไอ ดี name address tel salary นะครับ ผมจะตั้งให้ค่า default นะครับ ให้ ถ้า สมาชิกไม่กรอกข้อมูลลงไปนะครับ จะให้อยู่จังหวัดหนองคายโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีเงินเดือน หมื่นห้าพัน ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องไป modify นะครับ ที่ฐานข้อมูลก่อนเลยครับ โดยคลิกขวานะครับแล้วเลือก modify นะครับ การที่เราจะเซตค่า default ได้นะครับ ผมต้อง ตั้ง ติ๊ก not null ออกนะครับ เพื่อให้มีค่าว่างได้นะครับ ในกรณีที่เราไม่อยากกรอกลงไปนะครับ ค่า default จะกรอกให้เองอัตโนมัติตามที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคครับ โอเค ตอนนี้ ผมมีข้อมูลอยู่สองคนนะครับนายสมชายอยู่กรุงเทพเงินเดือน หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็สองสมคิดอยู่จังหวัดเลยเงินเดือน หมื่นเจ็ดพัน นะครับอ่ะผมจะลองกรอก ข้อมูลแบบธรรมดาก่อนนะครับ ก็พิมพ์ insert ลงไปครับ insert into นะครับ ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลนะครับ employee นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บเปิดข้อมูลที่เราต้องกรอกก็คือ name นะครับ ชื่อ นะครับ name แล้วก็ address นะครับ แล้วก็ salary นะครับ เสร็จแล้วก็ คำสั่ง value ใช่ไหมครับ value นะครับ val นะครับ value กรอกข้อมูลนั้นลงไปก็จะมี name นะครับ กำหนดชื่อ สม หมายละกันนะสมหมาย ตามด้วย ที่อยู่จังหวัด สุพรรณบุรีแล้วกันนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เงินเดือน หมื่นเก้าพัน นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวอักษรต้องใส่ ฟันหนูเปิดปิดนะครับเวลากรอกข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็นตัวเลขไม่ต้องกรอกนะครับ วงเล็บปิดนะครับเสร็จแล้วผมจะลองแทรกดูก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า execution นะครับ เข้าหรือยังอ่าเข้ามาแล้วเป็นสามคนนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะลอง กรอกแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ จะดูว่า address กับ salary จะเป็นค่าว่างไหมนะครับ กรอกแค่ชื่ออย่างเดียวก็ ลบออกนะครับ ให้เหลือแค่ name นะครับ สมชายนะครับ อ่าปึ๊บ อ่าเข้านะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะ fix ค่า default นะครับ โดยถ้าผมกรอกชื่ออย่างเดียวนะครับ แล้วถ้าไม่กรอก address นะครับ ก็จะมีจังหวัดหนองคายกับเงินเดือน หมื่นห้าพัน เข้าโดยอัตโนมัตินะครับทำยังไงนะครับ ก็กลับไปที่ data structure ครับ แล้วก็คลิกขวาที่ employee เลือก modify นะครับ เสร็จแล้วกด save ครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ครับ default นะครับ address ให้ค่า default เป็น จังหวัดหนองคายนะครับ นี่ครับ เมื่อเรากดเปลี่ยนนะครับ เห็นไหมครับ ภาษา เอส คิว แอล ก็จะเปลี่ยนตามนะครับนี่ ภาษาภาษา เอส คิว แอล ก็จะเขียนแบบนี้นะครับ address text default หนองคายนะครับ แล้วผมจะ fix เงินเดือนด้วยนะครับ ก็คลิกที่ default ที่ salary นะครับ เงินเดือน หมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือ คนไหนที่ไม่ยอมกรอกเงินเดือนกับ จังหวัดนะครับ ก็จะ ป้อนเป็นหนองคายกับเงินเดือน หมื่นห้าพัน โดยอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ โค้ด เอส คิว แอล ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เสร็จแล้วโอเคครับ อ่า คราวนี้ผมก็จะมาลอง กรอกข้อมูลดูนะครับ ก็ไปที่ เอส คิว แอล นะครับ อ่า ผม ใส่นายสมรักสิ กด เอส คิว ครับ ผมกดแค่ name นะครับ เราดูว่า ค่าจังหวัดกับค่า เงินเดือนจะเข้าไหมเป็นค่า default ไหม ปึ๊บ โอเค finish ครับ กลับไปดูที่ browse เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ ค่า default ก็จะเข้ามาแล้วนะครับหนองคายกับ หมื่นห้าพัน โดยที่ไม่ต้องกรอกนะครับ ก็คือว่าถ้าเราไม่กรอกในจุดที่เราตั้ง default ไว้ก็จะเข้ามาในค่าเริ่มต้นที่เรากำหนดให้ประมาณนี้นะครับ ทำให้ดูอีกรอบนะครับ เปลี่ยนเป็น นาย สงกรานต์แล้วกันนะครับ สงกรานต์ โอเค กด execute ครับปุ๊บ เห็นไหมครับ default เข้ามาเลยครับ สงกรานต์จังหวัดหนองคาย นะครับ ประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเราอยากกรอกเองล่ะทำยังไงก็สามารถกรอกได้นะครับ อ่าผมจะเพิ่ม นะครับ ก็เพิ่มลงไปครับ เพิ่มจังหวัดลงไปก็ address นะครับ Address จังหวัด เลยนะครับเลย นี่ครับ ถ้าเราอยากกรอกก็กรอกได้นะครับ กด execute ครับ เข้าแล้วกลับไปดู about ครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าเป็นจังหวัดเลยนะครับ แต่เงินเดือนจะเป็น หมื่นห้าพัน เหมือนเดิม เพราะว่าเราไม่ได้กรอกนะครับ ก็คือ สามารถ กรอกข้อมูลก็ได้ ไม่กรอกไม่กรอกข้อมูลก็ได้นะครับ ถ้าไม่กรอกจะเข้าเป็นค่า default นะครับ ถ้ากรอกก็จะเข้าเป็นค่าที่เราป้อนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี ที่ ห้า นะครับ ในเรื่องของการตั้งค่า default ในการแทรกข้อมูล หรือการตั้งค่าเริ่มต้นในการบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ